สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังออกมาเดินเล่นนะครับ ในวันที่อากาศแจ่มใสนะครับ ในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนของอังกฤษนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับอากาศก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาวมากนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ แล้วก็แดดออกอย่างนี้เนี่ยครับเป็นวันที่ค่อนข้างจะ rare หรือว่า rare item นะฮะหาหาค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอากาศดีๆอย่างเงี้ยผมต้องออกมาเดินข้างนอกให้ได้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์และกด subscribe ในช่องผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะต้องขอบคุณมากๆนะครับและก็มีบางคนนะครับถามคำถามนะครับเกี่ยวกับการอยู่ประเทศอังกฤษนี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ฟังนะครับแต่ก่อนที่จะตอบให้ฟังเนี่ยนะครับผมขอตัวไปซื้อกาแฟลาเต้มากินก่อนนะครับเพื่อจะได้เติมกำลังก่อนนะฮะ Hiya. Hiya, can I get regular latte, please? Thank you. และนี่ก็คือหน้าตาของกาแฟลาเต้นะครับ ลาเต้ร้อนนะฮะ อืม อร่อยครับ ร้านนี้ร้านประจำผมอร่อยครับ คำถามแรกนะครับก็คือทำไมมาอยู่อังกฤษ ผมตามภรรยามาครับ ภรรยาผมเป็นคนอังกฤษนะครับ ซึ่งผมเนี่ยตอนแรกก็คือได้เป็นวีซ่าติดตามนะครับ หรือ spouse visa หรือไม่ก็วีซ่าแต่งงานนะครับ มี สองสาม ชื่อนะฮะ ก็คือย้ายมาที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ ซึ่งผมเจอกันกับภรรยาเนี่ยที่เมืองไทยนะฮะ แล้วก็ตัดสินใจด้วยกันนะครับ หลังแต่งงานนะครับ แต่งงานที่เมืองไทยด้วยนะครับ แต่งงานที่เมืองไทยแล้วก็ตัดสินใจกันนะครับ ว่าอยากจะมาลองใช้ชีวิตที่อังกฤษนะครับ อยากจะมาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้เป็นพลเมืองเต็มขั้นแล้วนะครับ ก็คือมีสิทธิ์มีเสียงทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ pension นะครับถึงแม้กระทั่งการเลือกตั้งที่นี่นะครับ ผมก็มีสิทธิ์มีเสียงทุกอย่างนะครับคำถามต่อไปก็คือวีซ่าที่ผมมีตอนนี้คือวีซ่าอะไรนะครับ ก็คือตามที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ก็คือตอนนี้ผมเป็นพลเมืองแล้วนะครับ แต่ว่ากว่าที่จะมาได้วีซ่าเป็นของพลเมืองเนี่ย ผมมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือขั้นแรกผมมาด้วยวีซ่าแต่งงานก่อนนะครับ แล้วก็ใช้วีซ่านั้นเนี่ยประมาณ สาม ปีนะครับ ต้องอยู่ถึง สาม ปีนะครับ ก็คือทำงานได้เต็มชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละแล้วแต่นะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมทำประมาณอาทิตย์ละ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้วีซ่าเนี่ยอยู่กับวีซ่าแต่งงานเนี่ยประมาณ สาม ปีนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นไปเนี่ยผมก็สามารถสมัครเป็นวีซ่าเขาเรียกว่า indefinite leave to remain นะครับ หรือว่าวีซ่าถาวรนั่นเองนะครับ ซึ่งวีซ่าถาวรเนี่ยจริงๆก็เป็นวีซ่าเดียวก็อยู่ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยหลังจากได้วีซ่าถาวรอีกประมาณ สาม ปีนะครับ ผมก็เป็นสามารถสมัครเป็น resident หรือว่าเป็นพลเมืองที่นี่ได้นะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จประมาณ ห้า ปี หก ปีนะครับ หลังจากที่ผมย้ายมาที่นี่นะครับ ผมก็ได้เป็นพลเมืองที่นี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ทราบกฎนะครับ เพราะว่ากฎนี่เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ผมสมัครได้เป็น citizen มาเนี่ย ผมเข้าใจว่ากฎหมายมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วนะครับคำถามต่อไปก็คือคำถามยอดฮิตนะครับ ซึ่งแม้แต่เพื่อนๆผมที่เมืองไทยก็ถามเช่นกันนะครับว่าการมาทำงานที่อังกฤษยากไหม คำถามนี้นะครับ ผมตอบได้เลยนะครับว่า ยากครับ แต่ว่าผมตอนที่ผมมาเนี่ยผมโชคดีหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงปี สองพันแปด เนี่ยการทำวีซ่าเนี่ยจะไม่ได้ซับซ้อนและวุ่นวายขนาดนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยประสบการณ์ผมไม่มีนะครับ เพราะว่าการทำวีซ่าช่วงนี้มันกฎหมายและ ข้อบังคับมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ที่ผมเข้าใจเนี่ย เขาจะพยายามลด แรงงานจากต่างประเทศลงไปนะครับ ซึ่งก็คือเขาก็จะกำหนดกฎเกณฑ์ พวกแรงงานฝีมือนะครับ ว่าต้องมีฝีมืออะไรบ้างนะครับ ซึ่ง เยอะแยะไปหมดมากมายนะครับ แล้วก็ที่ผมเข้าใจคร่าวๆนะครับว่า วีซ่าที่จะออกให้เป็นวีซ่าทำงานเนี่ยก็จะมีพวกเป็น skill worker นะครับก็ทำงานให้กับด้านสาธารณสุขที่นี่นะครับ ก็คือ ค่อนข้างจะขาดแคลนนะครับในในเรื่องแรงงานพวกนี้ แล้วก็พวก care home ด้วยนะครับ ก็คือสามารถจะได้วีซ่าง่ายหน่อยนะครับ ผมทำงานอะไร ผมทำงานอะไรก็คือผมทำงานในด้านสาย ไอ ที นะครับ เป็น Project Manager หรือว่าผู้ควบคุมโครงการนะครับให้กับบริษัท ไอ ที บริษัทหนึ่งในลอนดอนนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็เห็นนะครับว่าผมเดินทางไปลอนดอนเนี่ยวันหนึ่งนะฮะไม่ใช่วันหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งผมไปประมาณหนึ่งครั้งนะครับเพื่อจะไปประชุมที่ลอนดอนกับทีมทีมงานนะครับผมทำงานเป็นผู้ดูแลโครงการนะครับเป็น Project Manager นะครับ ก็ขอเล่าย้อนเท้าความนิดนึงนะครับว่าตอนที่ผมมาอังกฤษครั้งแรกนะครับปี สองพันแปด ใช่ไหมครับ งานแรกที่ผมทำเนี่ยก็คือเป็นงานในครัวนะครับ ก็คือทำงานเป็นคนล้างจานนั่นเองนะฮะเพราะว่าที่ผมคิดตอนนั้นก็คืออะไร มาก่อนก็จับไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีไม่มีเงินนะครับ มาแบบไม่มีเงินไม่มีความรู้ด้วยนะครับ ว่าต้องไปสมัครงานยังไงนะฮะแต่ว่าผมมีจุดประสงค์เป้าหมายก็คือผมจะต้องหางานในด้านสาย ไอ ที สายออฟฟิศให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่างานแรกที่ผมทำเนี่ยเป็นงานล้างจานในครัวร้านอาหารไทยครับ ก็ผมทำงานล้างจานในครัวร้านอาหารไทยในประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ แล้วก็มี การประกาศรับสมัครงานนะครับเป็น translator หรือว่าคนแปลนะครับ กับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบริษัท ที่มีลูกค้าเป็นคนไทยนะฮะแล้วก็ต้องมีการตอบข้อความอีเมลเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งผมก็โชคดีมากนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าคนไทยในเมืองผมณตอนนั้นนะครับ ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ ก็คือผมเนี่ยดันไปเจอใน ออนไลน์นะครับ ว่าเขากำลังประกาศรับสมัครงานก็เลยสมัครไปแล้วก็ได้เลยนะครับ หลังจากที่ผมเริ่มงานเป็น translator หรือว่าคนแปลข้อความนี้นะครับ ผมอยู่กับบริษัทเดียวนี่นะครับ ก็คือไต่เต้าจากบริษัทเดียวเนี่ยครับ ประมาณ เจ็ด ปีนะฮะอยู่ที่นี่นะฮะก็คือจากปี สองพันแปด นะครับจนถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะก็คือประมาณ เจ็ด ปีกว่าๆนะครับอ่าก็คือไต่เต้าจากเป็นคนแปลภาษาก่อนนะครับ จากนั้นก็เริ่มไปเป็นผู้ดูแลโครงการก็คือ Project Manager หลังจากนั้นประมาณ สอง ปีนะครับ แล้วก็เป็นทำงานเป็นตำแหน่งนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะครับ ก็คือไปบริษัทไหนๆเนี่ยผมก็จะทำงานเป็นผู้ดูแลจัดการโครงการประมาณนี้นะฮะคำถามต่อไปก็คือการอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างนะฮะยากไหมนะครับ ผมตอบง่ายๆก็คือ แล้วแต่คนนะฮะเพราะว่าการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมหรือว่าอากาศใหม่ๆของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับประสบการณ์ของผมนะครับก็คือผมย้ายมาปี สองพันแปด ในช่วงเดือนสิงหาเนาะซึ่งเป็นช่วงอ่า ซัมเมอร์นะครับก็คือการปรับตัวก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอากาศไม่ได้เลวร้ายนะฮะก็คือปรับตัวเรื่องอากาศเนี่ย ง่ายนะฮะในในช่วงนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องการกินอาหารเนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องหนักสำหรับใครหลายๆคนนะครับซึ่งผมก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะว่าการซื้ออาหารกินที่นี่นะครับโดยเฉพาะอาหารไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปกินข้าวในร้านอาหารไทยเนี่ยแพงนะฮะก็คือทำเองกินเองที่บ้านเนี่ยก็คือจะถูกกว่านะครับก็คือผมมาที่เนี่ยผมทำอาหาร ไม่เป็นนะฮะทำพอทำเป็นนะครับแต่ว่าไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะครับก็เรียกว่าเป็นแมตช์แมตช์จำเป็นนะฮะก็คือผมต้องเรียนทำอาหารตอนนี้ก็ทำอาหารได้หลายๆอย่างแล้วนะครับก็คือไม่ไม่อดอยากแล้วนะก็คือคือมีอาหารไทยทำอาหารไทยกินทุกกินเองทุกวันฮะ คำถามต่อไปก็คือนะครับมีคนถามเข้ามาว่ามีคำแนะนำให้กับคนที่อยากมาทำงานเมืองนอกไหมนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับก็คือผมเองเนี่ยก็มีคำถามนี้เช่นกันนะครับตอนที่ผมยังไม่มาที่นี่นะครับว่า อยากไปทำงานเมืองนอกนี่มันต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือต้องได้ภาษาก่อนนะครับก็คือคุณเนี่ยต้องอารู้จักการพูดเขียนฟังอ่านให้รู้เรื่องนะครับภาษาอังกฤษให้รู้เรื่องในระดับหนึ่งนะครับก็คือการทำงานโดยเฉพาะให้กับบริษัทฝรั่งเนี่ยครับก็คือบริษัทที่เป็นของอังกฤษเนี่ยการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับก็คืออันดับแรกก็คือต้องทำการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้ได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งผมเองเนี่ย เรียนพิเศษมากมายนะครับแถวหน้ารามนะสายผมเรียนมหาลัยเนี่ยครับก็คือไปเรียน ภาษาอังกฤษหลังเลิกเรียนนะครับประมาณปีกว่าๆนะครับจนมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยสามารถ พูดกับเจ้าของภาษาได้รู้เรื่องนะฮะ สำหรับลำดับต่อไปก็คือต้องศึกษาวีซ่านะครับว่า ถ้าเกิดว่าจะเอาวีซ่าทำงานเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับก็อย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าที่นี่เนี่ยการ ขอวีซ่าทำงานอาจจะยากขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าเขากำลังจะลดการนำเข้าแรงงานจากต่างประเทศนะครับต้องศึกษาดูว่า สายไหนนะครับจะได้วีซ่าง่ายที่สุดนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เล่าให้ฟังไปตอนตอนตอนต้นนะครับว่างานด้านสาธารณสุขเนี่ยเขากำลังขาดแรงงานนะครับผมเองไม่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านสมัครทำงานด้านสาธารณสุขนะครับก็คือแนะนำให้ได้เยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์เลยนะครับก็คือต้องไปศึกษานะครับหาข้อมูลว่าการที่จะมาทำงานในด้านสาธารณสุขที่นี่เนี่ยต้องมีใบอะไรบ้างนะครับขอต้องอ่าต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับก็คืออ่าลองไปศึกษาดู Google ดูนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับคำถามสุดท้ายก็คือ คิดอยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยไหม คำตอบก็คือคิดครับคิดทุกวันฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องขออยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกษียณนะฮะก็คือขั้นต่ำก็คือต้องเกษียณที่นี่นะครับเพราะว่าผมมาอยู่ที่นี่ สิบหก สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับก็คือจะเอาให้มันสุดนะฮะก็คืออยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าจะให้ผมเลือกนะครับว่าอยู่ที่นี่นะครับที่อังกฤษหรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับจะให้เลือกอะไร ผมเลือก มันต้องตอบแบบ กลางๆนะครับมันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้นนะฮะว่าผมจะเลือกอะไรได้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมมีครอบครัวมีลูกมีเมียที่นี่นะครับก็คือผมก็ต้องเลือกที่นี่ใช่ไหมครับเพราะว่า ถ้าจะย้าย ไปทั้งครอบครัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับใช่ไหมครับก็คือ ถ้าผมให้ให้เลือกตอนนี้ก็คือต้องอยู่ที่นี่ไปไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่มีลูกมีเมียหรือว่าไม่มีพันธะอะไรทั้งนั้นเนี่ยครับ ผมก็จะเลือกอยู่ที่บ้านนะครับก็ตามที่ผม เล่าไปนะฮะคือผมได้ประสบการณ์ที่นี่มาเยอะพอสมควรแล้วนะก็คือประสบการณ์ก็คือประประมาณนึงนะก็อิ่มตัวประมาณนึงนะครับก็คือสามารถ ที่จะไปสมัครงาน อาจจะไม่ถึงดีๆอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าผมมีประสบการณ์ที่จะสามารถทำงานให้กับบริษัทดีๆได้บริษัทหนึ่งในบ้านเรานะครับก็คือถ้าผมเลือกได้นะครับโดยไม่มีพันธะไม่มีลูกมีเมียไม่ไม่มีครอบครัวที่นี่ผมก็จะเลือกกลับไปอยู่ที่บ้านนะฮะทานกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าเนี่ยนะครับทุกคนจะได้รับความรู้นะครับไม่ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับจากการเล่าประประสบการณ์ของผมในการใช้ชีวิตที่นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับผมก็ต้องขอตัวกลับไปทำงานในตอนเช้าก่อนนะครับแล้วมาเจอกันในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ